การเลี้ยงความโสดอย่างมีความสุข ดิฉันบอกเลยนะคะว่าดิฉันเนี่ยเป็นมนุษย์โสดที่ชอบอยู่ได้ด้วยตัวเองแล้วก็มีความสุขมากๆเลยล่ะค่ะ อย่างแรกเลยนะคะ เราเนี่ยไม่ได้รู้สึกเหงา เรื่องนี้นะคะไม่ใช่เรื่องยาก แต่ว่าคุณเนี่ยจะต้องรู้จักเติบโตได้ด้วยตัวเอง วันนี้ดิฉันจะมาแชร์เทคนิคให้ฟังนะคะ ว่าจะต้องทำยังไง การโสดอย่างมีความสุขอย่างแรกเลยนะคะ เราต้องรับรู้ถึงความสุขของตัวเองก่อน ไม่ว่ามันจะเป็นความเหงา ความกังวล หรือว่าความอิจฉาใดๆก็ตาม พอความรู้สึกนี้มันเกิดขึ้นเนี่ยนะคะ ตัวเราเนี่ยต้องกล้ายอมรับความจริง และต้องรับมือกับมันให้ได้ ถ้าคุณทำตรงจุดนี้ได้ ถือว่าคุณผ่าน ข้อสองนะคะ ใช้เวลากับตัวเอง บางคนชอบอ่านหนังสือ บางคนชอบเลี้ยงหมาอย่างดิฉัน การมีหมาของดิฉันเนี่ยนะคะ มันคือนิพพานเลยล่ะ เพราะว่าหมาเนี่ยเป็นจุดชูใจฮิวใจให้กับดิฉันได้เลย เพราะว่าหมาเนี่ยทำให้ดิฉันมีเป้าหมาย และก็มีเพื่อนใจ แต่ทีนี้ถ้าเกิดว่าสาวๆเนี่ยไม่ชอบการเลี้ยงสัตว์ คุณก็อาจจะไปแนวศิลปะฟังเพลงหรือว่าท่องเที่ยวก็ได้นะข้อที่สาม รักตัวเอง การแสดงออกถึงความรักตัวเองของดิฉัน นั่นก็คือการดูแลตัวเองให้ดี ไม่ว่าจะเป็นการทำสวย ทำเล็บ นวด ไม่ว่าจะเป็นการออกกำลังกายก็ได้ พวกนี้ค่ะ มันจะทำให้เราเนี่ยแสดงออกได้ว่าเราเป็นคนที่รักในร่างกายของเรา ข้อที่สี่ การขยายวงความสัมพันธ์ ถึงแม้ว่าดิฉันจะชอบอยู่กับตัวเอง แต่ดิฉันก็ยังอยากจะมีเพื่อนใหม่นะ ในหนึ่งอาทิตย์ในหนึ่งวันเนี่ย ดิฉันก็จะพยายามออกไปเจอ ออกไปพบปะผู้คนใหม่ๆบ้าง มันอาจจะเป็นกลุ่มที่ทำธุรกิจด้วยกัน หรือว่าออกกำลังกายด้วยกัน หรือว่าแก๊งที่เขาเลี้ยงน้องหมาเหมือนกัน ก็จะทำให้เราเนี่ยสามารถได้เจอผู้คนใหม่ๆ เป็นการฝึกทักษะในตัวเองด้วยนะจ๊ะ มันจะทำให้เราเนี่ยไม่เป็นคนที่คิดลบจนเกินไป ข้อที่ห้าค่ะการดูแลสุขภาพจิต การดูแลตัวเองในเรื่องการนั่งสมาธิหรือว่าการฝึกโยคะพวกนี้ค่ะ รวมไปถึงการนั่งกรรมฐานเข้าวัดพวกนี้ก็ไม่เลวนะจ๊ะ จะทำให้จิตของคุณเนี่ยมันนิ่งแล้วก็สงบโฟกัสเรื่องราวในชีวิตต่างๆของคุณได้ดียิ่งขึ้น การเลี้ยงความโสดอย่างมีความสุข บางทีเนี่ยมันก็ไม่ได้หมายความว่าเราไม่ได้ต้องไม่ได้ต้องการใครเข้ามาในชีวิตนะเราต้องการค่ะ แต่ว่าเราเนี่ยคัดกรองต่างหาก เรื่องนี้ดิฉันจะไม่ประมาทกับความสัมพันธ์แน่นอน แน่นอนไม่ปฏิเสธค่ะ ความมีสัมพันธ์ แต่จะไม่รีบร้อน ดิฉันจะประเมินแล้วก็ทบทวนอยู่เสมอ เมื่อมีผู้สักคนหนึ่งเดินเข้ามา แต่ว่าคนคนนั้นถ้าเขาเกิดไม่ใช่ขึ้นมาแล้วก็ ดิฉันก็บอกได้เลยว่า ดิฉันจะไม่เสียเวลาค่ะถ้าคุณเนี่ยพร้อมที่จะมีความโสดอย่างดิฉันแล้วก็อยากให้ลองดูห้าข้อนี้นะจ๊ะ แล้วชีวิตของคุณมันจะเป็นไปตามครรลองธรรมชาติมากยิ่งขึ้นเลยล่ะ เราเนี่ยสามารถสัมผัสทั้งความทุกข์ความสุขได้ด้วยตัวเราเอง ไม่ต้องพึ่งพาใคร ขอให้สาวๆโชคดีมีความสุขกับความโสดนะจ๊ะ